สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาติดตามนะครับ หลังจากที่เรา ลง เพาะปลูกนะครับ มันพร้าวหรือว่ามันจาวนะครับ ผ่านไปแล้วก็ เกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ 3 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะมี บางหลุมนะครับที่ยังไม่มีการแทงยอดออกเลยนะครับ3หลุมละ4หลุม นะ หลุมที่5นะครับ หลุมที่5นี่ก็ แทงยอดขึ้นมาได้สูงแล้วครับ น่าจะถึง20เซนแล้วนะครับ หลุมที่4หลุมที่5นะครับไม่มี หลุมที่6นะหลุมที่6ได้นะครับ ก็ประมาณ15เซนนะครับ หลุมที่7นะครับก็ได้นะครับ หลุมที่8นะก็ได้นะครับ ขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ9ไม่มี10 10ก็ได้นะครับ ขึ้นมาละ